สวัสดีครับทุกทุกคนอยู่กับเจนไปเรื่อยเรื่อยไปเรนจะพาทุกคนไปเที่ยวที่อินโดนีเซีย
ทางค่อนข้าง private มากเวอร์ เรามารอ Grab ในร้านกาแฟนะคะ เพราะว่าวันนี้ พี เอ็ม ที่นี่คือเยอะมากๆ แล้วคือตอนนี้รถมาแล้วนะคะ แต่ว่ากาแฟก็คือตาต่อนยอนมาก ได้กาแฟแล้วค่ะ ก็ Thank you
Excuse me, sir.
อ๋อ
จนได้ โอเค Terminal One
อร่อยแต่อ้าปาก ไม่ได้ครอบนะ
เมื่อยเลย
เออมันใหญ่กว่าจริงด้วย ถึงสนามบินแล้วค่ะ ไปค่ะพ่อหนุ่ม วันนี้เราจะบินโดย Lion Air นะคะ
เจ ที แปดสองสอง ยังไง เช็คอินอยู่ตรงนี้
โอเค เข้ามาใน gate เรียบร้อย แล้วกำลังจะไปหา coffee coffee กินอีกหนึ่งนะคะ เออ นี่นะคะ เครื่อง เอ อี ดี ของยี่ห้อโซลนะคะ เป็นเกร็ดความรู้ว่าเครื่อง เอ อี ดี ที่มีอยู่มากมายตามที่สาธารณะประชาชนทั่วไปสามารถเอาออกมาใช้ได้โดยไม่ผิดกฎหมายนะคะ เพียงแค่กดปุ่มเปิดแล้วก็เอาแผ่นอิเล็กโทรดหรือแผ่นที่เป็นแปะๆนั้นมาแปะตามสัญลักษณ์ที่แปะอยู่ตรงแผ่นนั้น จากนั้นกดเปิดเครื่องแล้วก็ฟังแล้วก็ทำตามเครื่องได้เลยค่ะ เอ อี ดี ก็จะเป็นหมอน้อยให้เราเองนะคะ ข้อควรระวังในการใช้งานก็คือ เวลาที่เรากดช็อกเราห้ามสัมผัสผู้ป่วยเด็ดขาดค่ะ จุ๊บ
ยังไม่ได้โหลดหนังใน Netflix
ๆทุกคนถ้าเกิดว่าใครมาอินโดแล้วเจอกาแฟแบรนด์นี้ โรติโอ โรดิโอ ก็จะบอกว่า ไม่ถ้าไม่ใช่คือมันเป็นกาแฟที่ เข้มขมกว่าอเมซอนบ้านเรา แต่มันแค่ไม่ไหม้เท่าอเมซอน คือมันมันขมสุดๆไปเลยอะแก นึกว่ากินระบอตะบองเพชรใช่ป่าวะ ตะบองเพชร ขมมาก ไปค่ะคุณผู้ชม โอ้โห คิวเชฟเฟอร์ คิวเชฟเฟอร์ so many people
Perhatian terhadap Lion Air dengan nomor penerbangan J T delapan dua dua tujuan Lombok Praya. Dipersilahkan naik ke pesawat udara.
ว้าว เธอถ่ายรูปให้เขาหน่อยได้ไหม โอ๊ย
ไม่กิน
กินเต่าอ่ะ
มีที่วางกระเป๋า
หืม
ที่วางกระเป๋า เขาลงเขาเข้าไปก่อนไหม
อ๋อ ไอ้เหี้ยจะเป็นลม ใกล้ตายแล้วตอนนี้
เยี่ยม
Perlu kami sampaikan bahwa telepon genggam dan peralatan elektronik yang menggunakan pemancar radio harus dimatikan
ตรงนี้ดีไม่มีกลิ่นจักแร้
untuk menghindari gangguan dengan sistem navigasi dan komunikasi pesawat.
เขาบังให้ไง
Telepon genggam tidak boleh digunakan dan harus dalam
ไม่คนที่ กลิ่นจักแร้เหม็นคือคน ข้างหลังสุด
เหมือนเป็น คนจากประเทศ
keadaan flight mode.
ไปแล้วจ้า ห้าสิบนาทีเจอกัน ถึงลำบอกแล้ว พอเลยว่ะ เราต้องนั่งรถไปอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ เพื่อที่จะไปเกาะ เอ่อ กีวี ไม่ใช่
จีลี่
จิลี่
จีลี่จิลลี่ตราวังงัน
จิลี่จิลี่ตราวังงัน ก็ ภาษาไทยมันอ่านว่าจิลี่ตราวังงัน <laughs> ที่นี่จะมีสามจิลี่นะคะ ซึ่งจิลี่ที่เราไปมันจะใหญ่ที่สุด เดี๋ยวต้องซื้อยาดมไปก่อนค่ะ เพราะว่ามัน กลิ่นตัวคนที่นี่ไม่ไหว มันฆ่าเราได้ เหรอ ประชดปะเนี้ย
หาย
อันนี้หลอกแล้ว
เดี๋ยวซื้อของซื้อ
อะไรอ่ะ
ไปฝากคนขับรถหน่อย กินทีป่ะ
อือฮะ แต่ฉันขอเพียงแค
นี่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 สตาร์บัคสตาร์บัค
่
นี่ขายแพงนะเนี่ย
เออ สตาร์บัค สตาร์บัค
อ่าหยิบเครื่องดื่มที่ตัวเองคิดว่าดีมาดิ
น้ำเปล่าไงกินกับเธอไง
เขาอยากได้อะไรที่มันอัดลมว่ะ
อืม คิดว่าอยากจะลองอันนี้ เธอเคยกินอันนี้ไหม มันก็เป็นอินแบรนด์เดียวกับอินโดมี่ เอาไปลองดีกว่า
ถ้าแบรนด์เดียวอินโดมี่นี่อร่อยแน่นอน
จริงเหรอ
อืมเพราะว่าผงชูรสที่หายเลย
ผงชูรสที่สุดเลยฮะ
อืมอร่อยอร่อย
งั้นกินแล้วให้มันชุ่มคอหน่อย อยากกินไก่มานานแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่คิดว่าจะซื้อไก่ทอดมัน feel like Lawson ซื้อไก่ทอดได้ดีกว่า ได้ยาดมแล้ว ต้องต้องมีเลย ที่สุดแห่งความตะต่อนยอนนะคะ จะซื้ออะไรต้องใจเย็นๆนิดนึง เพราะว่าอันนี้รอคิวนานแล้ว แล้วเราจะกินไก่
Where are you from?
I'm from Thailand ปะ Hi.
Thailand.
Yeah. <laughs>
อืม
อันนี้คือไก่ทอดและข้าว
อะไรอะไรปล่อยมา
โอเค เดี๋ยวเขาจะถือไก่ให้เอง เรามีเสบียงแล้วก็คือไก่ทอดกับข้าว จริงๆจะซื้อแค่ไก่ทอดแต่ว่าเขาแถมข้าวให้ด้วย เป็นชุด Happy Meal
หมอนดอง
ตอนนี้เรามองหาปะปะผู้นั้น
Where you are?
เหมือนมาเที่ยวระยองเลยตอนนี้
อยู่บขส
<laughs> กอดคอกันเฉย รักกันเลยสินะ ร้อน ร้อนเอาเรื่อง ร้อนเหมือนไทยเลย กันแดดไม่มี
Not back?
No bag no.
Not back?
อ่า just backpack.
Okay, thank you. Yeah.
Easy to go.
But yesterday I'm not work. Uh, only
อืม
yeah, because if you come yesterday, because I would pick up with the private car, but now I work in the taxi.
อ๋อ อ๋อ
But this car I borrow the my friend, the same the company, and my taxi in the outside in the airport.
อ๋อ อ๋อ โอ เคโอ
You understand? Yeah. <laughs> The steady change there. For the pay in the <laughs> not with the cash money. Yes.
ตอนนี้เรามาเปลี่ยนรถนะคะ เพราะว่าแท็กซี่ คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเอาแท็กซี่เข้าไปรับในสนามบินเสียค่าจอดเยอะ ก็เลยต้องเอาอีกคันหนึ่งไปรับ แล้วนี่ก็เปลี่ยนมาเป็นแท็กซี่แล้ว
Because I want to lay down.
Okay. Up to you. Where do you want?
เออ
<laughs>
และอันนี้ก็คือข้าวนะคะ และก็ข้าวญี่ปุ่นกับไก่ทอด คนขับรถลงไปสวดมนต์อยู่นะคะ
ใครหลวงพ่ออะไร
สวดมนต์
หลวงพ่อ
ระหว่างเขาสวดมนต์แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงทาย
You have?
ประมาณ โอ้ยกลิ่นทะเล
Time
อ๋อ
If you have time
เอามาเถอะ
Yeah. This camera
โอเค
is, yeah. Maybe you camera in the boat, nice.
<laughs> โอเค วันนี้เรา จะนั่งเป็น private boat นะคะ
For the pick up in the village.
Hello อะ
<laughs> Maybe you can picture.
งั้นก็
Okay, Oli.
Thank you.
Okay, I come back. Using Gigi again.
See see you
Okay, Zain. Okay.
next two or three days.
Next, okay, okay. Sunday come back.
Maybe Sunday or Monday.
Sunday. Sunday or Monday.
สี่แสนนะคะ
If you have the tomorrow, if you have the uh, going
ปะ Thank you
yeah, the WhatsApp, yeah.
จะไป
If you go tomorrow, you want go to the three island for the snorkeling, you WhatsApp,
private private boat นะคะจะออกภายใน สิบนาทีนี้
yeah.
อ๋อ
สีส้มนั้นอะแบบไม่มีหลังคา
แต่ดูจากคนแล้วเนี่ย ไม่น่ารักหมด
ตอนนี้พวกเราก็รอเรือมาเป็นเวลาน่าจะเกิน ยี่สิบ นาทีแล้วพี่บ่าวว่าไหม
อืม
แต่เขาบอกเราแค่ สิบห้า นาทีใช่ไหม
ใช่
เขาโกหกเราค่ะคุณผู้ชม ถ้าใครมาก็เผื่อเวลานะจ๊ะ ก็นั่งชมวิวไปชิวๆ ก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากมาย
ฝนมันจะตก
ตอนนี้เรารอเรือมานานมากแล้วค่ะคุณผู้ชม ประมาณ สามสิบ โอ๊ย <laughs> สามสิบ นาทีได้แล้วและมาแล้ว เรือเหรอ เปล่าฝนจ้า เรือยังไม่มาแต่ฝนมาแล้ว และเรือที่เราจะไปก็คือ private boat อันนี้นะคะ Makasih ป่ะ
Gili Trawangan mah. Gak ada barang.
อืมโอ้โอ้ดากโผล่หมดเลย private boat
ไพรเวทจัดจัด ตัวที่นั่ง
ถึงแล้วค่ะ ใช้เวลาประมาณเหมือนแค่สิบนาทีด้วยซ้ำเนอะ เห็นตูดแน่นอนบอกเลย อุ๊ย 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 มาขอบคุณครับ อุ๊ย ถึงแล้วค่ะ จิลี่ตราวางัน เราจะไปขึ้นรถม้าต่อที่นี่เขาเดินทางโดยรถม้า ปกติเห็นแต่ ซินเดอเรลล่า ตอนนี้เราจะได้เป็นน้องซิน เดี๋ยวขอเปิดก่อนว่า โรงแรมอยู่ไกลแค่ไหน ห่างจากนี่ สองจุดสี่ กิโลเมตร โอ้ยน้ำใสเวอร์
สวยมากเลยนะ
สวยมาก ขอถ่ายรูปหน่อย ฮัลโหล welcome mister ซุปเปอร์ไซยา เอาล่ะ เราเริ่มเข้าสู่เมืองท่องเที่ยวแล้ว จะมี เอ่อ เพชรนินจินดาหอยหิน และ นี่ไงรถม้า อันนี้รถขนของ
อันนี้คนของ
อุ๊ยกลิ่นกลิ่นตัวม้าเหม็นจังเลย
เนี่ยรถไม้
โอเค นี่น้องม้า โอ้ยตัวนี้สวยจังเลย
เดี๋ยวที่ร้อยห้าสิบ
ฮะ
ที่ร้อยห้าสิบ
แสนห้าเหรอ
เออ คุโน่
คุณเนาะ
คุโน่
โอเค
อ๋อ
yeah
ข้างล่างมันเชิดๆไงวะ
นั่งยากอยู่นะเอ้ย
นั่งยากอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาโอเคอะ ไอเกมนี้น่ากลัวมาก
ค่ารถม้าหนึ่งแสนห้าหมื่น ประมาณ เท่าไหร่เหรอเธอ สามร้อยได้ไหมสามร้อยนิดๆไหม
อืม
เอาเรื่องอยู่เนอะสองโลสองโลสองโลนิดๆ
สามร้อย
เออสามร้อยกว่าบาท แต่ว่า เราไม่ได้ซื้อยานพาหนะ เราซื้อ experience เพราะว่าเราอยากจะเป็นซินเดอเรลล่า
อ่า
feel เหมือนขี่ช้างอยู่นะ ชิลเวอร์โอ้ โอ้ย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  ช่วยด้วยมา มาเซ มาเซ อ๋อ อุ้ย ทางค่อนข้าง private มากเวอร์ อันนั่งรถม้ามากเลย thank you เฮ้ย ที่รักอย่าลืมน้ำ
อืม
โอ้ย
ต้องใช้เงินสดไหม
เฮ้ย
มีไหม
เงินสดอะไร อ๋อ มี
อ่า
อะไรให้หน่อย ตกใจ ลืมไหมนึกว่าจ่ายตังค์แล้วลืมเลย
You see?
โอเค
Nothing, eh?
สวัสดีค่ะ
You about the island. Can we collect the payment first?
โอเค sure
Yes, please.
นั่นมุสา
โอเค อ๋อเหรอ
เออมุสาเดวิดา
อ๋อเหรอ <laughs> และอันนี้คือห้องของเรา ชะดาน ห้องสวยไม่จกตาแอร์เย็น นี่คือเตียงนอน อันนี้คือเตียงลูก นี่ค่ะห้องน้ำแบบ outdoor มุ้ยน่ารักมาก อันนี้คือ พยายามจะเปิดน้ำอยู่สินะไอ้หนู หุย เราจะได้เข้าห้องน้ำแบบท่ามกลางธรรมชาติอะ เราถึงที่พักกันแล้ว แล้วเราก็มาเล่นน้ำกันนะคะ คุณผู้ชม ชาวช่องทั้งหลาย นี่ก็คือดีอ่ะ ชวนชวนทำทรงหน่อยทำทรงหน่อยทำทรง
เครื่องบินก็มี
คาชิวเออเม็ดมะม่วงเป็นคาคาวถามว่าอร่อยไหมหรอ มันเป็นอย่างเงี้ย มันเคลือบเคลือบอย่างเงี้ย อืม อาจจะต้องเอากล้องมาหน่อยนิดนึง แล้วก็มี Pringles รสบาร์บีคิว เดี๋ยวนี้เบบี้ไม่ส่งเพลงมาจีบเขาเลยอะ แต่ก่อนยังส่งเพลงมาจีบเขาเลยเดี๋ยวนี้ไม่เห็นส่งเพลงมาจีบเขาเลย เธอดูดิถ้าสมมติว่าเธอเจอเขาเต้นอยู่ ไม่ได้ค่ะ เขาไม่แข็งแรงขนาดนั้น
อืม มันใหญ่ไป
หมายถึง อันเนี้ย
จะเรียกเธอเป็นอันได้ไงเรา
มานั่ง
ต้องการอะไรไหม
ขึ้นไหม เขาต้องการจับ เขาต้องการจับ
ต้องการอะไรก็ไม่บอก
I'm good and you? <laughs> เออ อันนี้ก็คือจักรยานนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาจักรยานไปปั่นเล่น number เท่าไหร่นะ
เก้า
Tu veux quoi comme photo? Tu veux dans le chemin? Où c'est plus joli?
เปลี่ยนคันไหมล่ะ
Non, non, pas ton étiquette en fait.
กี กีกีวี
จิลีจิลี
กีรี
ตราวางาน
เออ กีรีตาวางัน
อ่า ปั่นจักรยานมาไกลไหม
ไกลมาก ร้อนมาก
ร้อนมากด้วย
heart rate ร้อยหกสิบต้องการพัก
ร้อน เต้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 ระวังรถนะ
ถึงแล้วค่ะทุกคน
ไปจองโต๊ะเลย
สภาพหัว นั่งสบายที่สุด
Sunset.
Yeah, sunset for two people. Yeah. Ah, this is uh, available. Okay.
ชีสเบอร์เกอร์
Oh, cheeseburger. Uh, watermelon. Yep. มันต้องมีแว่นดำปะวะ ตอนนี้มันแยงตามากเลยวะพวก ไข่ไข่มันหนักขนาดนี้เหรอ
โดนหลายลำโดนยัง
ชิวๆไอ้หนู เนี่ยเราโชคดีเพราะเราไม่มีแว่นเราเลยต้องต้นไม้บังอะนะ คือเราจะไปโจ่งแจ้งแบบเขาก็ไม่ได้อะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Skinny Dip ค่ะ เป็นที่ดู Sunset แล้วตอนนี้ พวกเราเหนื่อย มาก
น้ำหมดอ่ะ
อืมแต่เนื้อให้น้อยจังเลยอะ
กินไงอ่ะ
แต่ขนมปังดีนะ อืม อืม
กินไม่ยาก ใจเราบอกว่าได้ ไม่ได้
อืม
ดีไหม
อันนี้เป็นอาหาร local เหรอ
local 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 อินโด
อืม อร่อย และนี่นะคะ อาหารอินโดคือต้องกินกับข้าวเกรียบ อืม ข้าวเกรียบอันนี้อร่อยมากเลยอะ
น้องไก่
อืมเอ๊ะ เลิศ นะ ไก่ที่นี่ตัวเล็กจังเลยอ่ะปีกอันกระจึ้งนึง เมื่อกี้เรานั่งชิลกันที่นี่หลายชั่วโมงมากเพราะลมเย็นมากจนตอนนี้ก็ สองทุ่มแล้วสองทุ่มกว่าเดี๋ยวจะกลับกันแล้วต้องขี่จักรยานกลับ อีกเกือบสองกิโลนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย เราแวะซื้อของที่ M
เราซื้ออันนี้ไปคืนดีกว่าอร่อยนะ
M อ่ะ ได้สิเรามีกระเป๋าใหญ่ใส่ของได้ทุกอย่างเลย
เนี่ยคาราเมลนี่ก็อร่อย
อืมอืมคาราเมลเหรอ
เออ
หวาน
อร่อย
ก็ได้
อืม
อันนี้มันต้องอุ่นไหมเนี่ย ซื้อโยเกิร์ตไปกินด้วยดีกว่ามี free movie ด้วยนะคะแล้วก็ free snacks ว้าว
Look, I'm just having some brewski beers at my Mojo Dojo Casa house.
ว้าว Good view นะ Good view and good mood อะ <laughs> ยูเทิร์นดิครับ ยูเทิร์นดิครับเพราะซอยมันก็เป็นซอยแคบๆเล็กๆอะเขาว่ามันน่าจะเลยง่าย ตอนนี้ขับเลยซอยเดี๋ยวจะต้อง วนกลับไป navigator เรา เพิ่งเอามือถือขึ้นมาดู ถึงที่พักแล้วค่ะ อ๋อ ที่พักแล้วก็ชิลเหมือนกันนะ ดูดิ